อ่าก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็อยู่กับผมเอง ปฏิพลที่มีเหมือนเดิมแต่ที่จริง แล้วคือกัสโต้เกมเมอร์ต่างหากก็ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นหาทางออกเหมือนเดิมแต่คลิป แต่ว่า ผมจะขอคนออนไลน์เหมือนเดิมดีกว่ามันสนุกอ่ะเออ อยากให้คนมาเล่นเยอะๆเออก็แล้วแต่ผมเลย และอีกอย่างเนี่ย ก็คงไม่ต้องอ่านป้ายหรอกพร้อมเคยมาเล่นฟังแบบ อ่ะทีนี้ก็มาต่อผจญภัยสุดโหด บอกเลยว่าโคตรเกรียน และก็ยังมีประแจกุญแจ อืมก็ดีเนาะ นี่ก็เป็นช่วงกลางวันเลยกลางวันจริงๆแต่คลิปนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะไปยาวมากขึ้นกว่าเดิมอีก ประแจซ่อมกุญแจเด็ก ทีนี้ก็ต่อไปเรื่อยๆเอาจริงๆ เดี๋ยวเพิ่มเสียงไปแล้วกัน เออก็มาหาทางออกแบบไขปริศนาอะไรอย่างเงี้ยการต่อสู้ก็มีด้วย เห็นไหมหลอดอาหารของผมนี่สำคัญเลยผมก็งงว่าเพราะอะไร มันแล้วมาตอนนี้ ห้องคอมพิวเตอร์หากุญแจสีขาวเพราะผมจำได้เนี่ยเออก็ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย ยังไงก็ต้อง ผมว่าเนี่ยการหาทางออก ก็คงต้องมีเป็น part ภาคหนึ่งเออ ก็ต่อเกี่ยวกับความแค้นของผม ก็จะต้อง จะเอาชนะให้ได้มัน ก็ซึ่ง ที่จริงเนี่ยใครทำได้ก็คอม ใครทำได้ยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาให้ผมแล้วกัน ผมก็จะได้รู้เอาไว้ บล็อกลองขนไปทางนี้ดีกว่าห้ามไปตรงนี้เพราะปีบล็อกล่องหนติดอยู่ กดข้างแรกจะมีบล็อกล่องหนอยู่นะอ่าความโยกทีนี้มันก็จะมีมีหลายด่านเลยพร้อมศัตรูด้วย เห็นไหม ฉันไม่สามหกแปด อ่า อีกคันโยกค่ะถ้าขืนไปอีก กดเลขที่สามเนี่ย เปิดเลขที่สามมันจะหลงทางเลยอ่ะแล้วคงก็ไม่มีวันได้กลับมาอีก ถ้ายังทางเดียวที่จะกลับมาอีกได้คือต้องเล่นในคอมเท่านั้นหรือจะ ไปเริ่มใหม่ก็ตามเออก็คงอย่างนั้นนะเออ แต่นี่ผมเล่นในโทรศัพท์ ที่ผมเล่นไปเนี่ยมันเล่นในโทรศัพท์ ไม่ได้จ้ะ มันไม่ได้ ตอนนี้ไม่มีใครเข้าห้องเลยก็เพราะว่าช่วง อ่า ถ้าจะไปอย่างนั้นเนี่ยคือการย่องเดินเท่านั้น โอ้โคตรไกลเลยกินไก่ย่างของ ดูกันยาวๆเลยไม่พูดละ กินไก่ย่างมันก็จะมีการสามหรือความสามารถ มันสามารถ ถ้ากลับไปแล้วนะ ใครทำได้ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกัน อืมใครทำได้ถ้าทำได้โดยยังไงก็มาแลกกับผมเลย เพราะว่าวันนี้เนี่ย ก็อยากเพราะว่าผมเนี่ยก็อยากจะตัดสินกับแค้นผม อยากจะเอาชะตากรรมกลับคืนมาชะตากรรมเกี่ยวกับแบบยังไง ชะตากรรมของคลิปนี้เนี่ยต้องเป็นชะตากรรมที่มันสมบูรณ์ แล้วก็บอกเลยว่าไม่กี่นาทีเองทุกอย่างก็ต้องโดนเปลี่ยนไปอย่าง <coughs> ยังไงสถานที่ไกลๆผมเอาไม่เก่งอ่ะเออ อีกไม่ อีกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะแชร์แมป อะไรบางอย่างไว้ให้คือการหาปุ่ม เก้าด่านเออเก้าด่าน เดี๋ยวหนึ่งนาที จะจะเสียดายไก่ย่างของผมนี้ไม่ได้ ทำไม ทำไมต้องเสียดายไม่ได้ ทำไมไม่ต้อง โอ้ยโอ้โหทำไงดี เวลามีบ้างตอนนี้ กินไก่ย่างเพิ่มดีกว่า เพิ่มความมันมันเดี๋ยวผมจะยอมแพ้ไม่ได้นะ มีศัตรูด้วยนะใครอยากมาเล่นกับผมก็มาบอกกับช่องคอมเมนต์ เดี๋ยวผมก็จะกลับ ใครมาเล่นด้วยกัน จะสนทนาแบบนี้กัน ก็ทุกสิ่งอ่ะ จะถูกนะนะนะ ถึงแล้วจะจบมีบัตร มีบัตรอยู่ดี รู้สึกว่าจะมีคนลืมบัตรไว้นะ ก็ลืมบัตร โอ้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 เสียได้แย่จังอ่ะ รูดบัตรแล้วก็เปิดสวิตช์คันโยกเลยอ่ะคันเดียว มันเป็นของมันใหม่จริงๆเนี่ยเออ ก็ ถ้าไปต่อคือตายนะเออโอกาสเดียว แล้วดูสิเห็นไหมเลือดผมเหลือเท่าไหร่สามสิบแล้วตอนเนี้ย โอ้ ยังไงก็ต้อง อืม มันเปิดสองครั้ง อ่าในที่สุด ก็ปิดเรียบร้อยแล้วผมก็กลับมาปกติเพราะยังไงเป็นภารกิจที่สำเร็จสำคัญที่สุดเลย นั่นแหละเป็นความรักของผมนะ save save ไว้เลย ก็เป็นตัวชีวิต ไปไป อาทางนี้แล้วกันอ่า ทีนี้ก็จะมีเขาวงกตแต่ผมจำได้ว่า สวิตช์เนี่ยมันจะอยู่ที่ บัตรเนี่ยมันจะอยู่ที่ไหนสักแห่งผมเคยลองมาเล่นแล้วนะ ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้ทำคลิปไว้นะเออเอาจริงๆพูดตามตรง มันอยู่ตรงไหนเนี่ยจำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้นะ ปะลองเอาสไลเมอร์ โอเค ไหนก็ต้องลองใหม่ เฮ้ย ทำไมต้องทำให้ผม อารมณ์หัวร้อนแล้วเนี่ย ใช่ไหมทำไมอารมณ์หัวร้อนก็เพราะว่าเครียดไงบวกกับ หัวก็ต้องโดนอ่ะโดนหลงแล้วมะอ้าวอ้าวโดนหลงซะแล้ว พอไปก็ทางตัน อ่าเจอบัตรแล้ว แล้วก็ต้องหาทางออก ผมโดนหลงแล้ว ว่าทางไหนที่ทาง ที่ที่ผมเดินไปที่ทางตันอ่ะ เออเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วทางไหนที่ทาง ไม่ใช่ทางตันนะ ผมอยากรู้ทางตันอ่ะ ครับผมเราไปดีๆ อ่าทีนี้ก็มา ตรงนี้เลยมันจะมีกล่องสีขาวอยู่เนาะไม่เจอกล่องสีขาวแล้วก็ อ้า ลืมไปว่า มันเป็นทางที่มันเจ็บ มันจะแบบเรา โทษกัน อะไรกัน เสียงน่ากลัว อีกต่อไปมันก็จะต้อง ต้อง ใส่องศาไปใส่ไป อ่ะอ่ะเปิด หมูกำลังเดินไปวิ่งเลย อ่า เปิด ใครอยากมาเล่นก็เล่นกับผมได้นะ ก็ผมชอบ ชอบทุกคนเลยเอาจริงๆรักทุกคน อ่าทีนี้ ผมว่าเนี่ยจะเอาเส้นทางนี้น่าจะเหมาะที่สุด เนาะเออก็ตามนี้เลยอ่ะ พยายามอัดเข้ามาสักพักก่อน ทีนี้ก็จะมาเข้าสู่ห้องนี้แล้ว อ่ะนี่คือห้องผลหน้ากากออกซิเจน ในกล่องนี้มีอะไรค่อยช่างมันนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูที่ทางหลักทางหลักนะคือทางจริงอ่ะทางสำคัญต้องการกุญแจโอ้โหต้องสีน้ำเงินซะแล้ว แล้วไหนสีน้ำเงินอ้าอยู่นี่มันวางอยู่กับตรงนี้ เออ จะไม่มีวันปล้นนะ เก็บให้หมด เออแค่นี้แหละ แล้วเนี่ยแหละ แล้วเนี่ย เปิด ดู ก่อนจะเข้าห้องถัดไปเตรียมปืนให้พร้อมล่ะคือปืนล่องหนเนี่ยมันจะมีศัตรูซ่อนอยู่ด้วย เข้าใจปะศัตรูเนี่ยมันจะปรากฏตรงประตูที่มันเปิดแล้วเนี่ย เปิดมาศัตรูก็จะฆ่าเราเลย คือทีเดียวตายอ่ะ เข้าไปแล้วก็เลื่อนรถเลย เลื่อนรถเลยสามสิบแล้ว ยังไงเป็นโอกาสตัวบ้าจริงๆนะเนี่ย เออเออโอ๊ย ผมฉลาด อ่าทีนี้ก็เป็นท้ายที่สุดท้ายละ อ่าในที่สุดก็หยิบกุญแจบัสซอนได้ อ่า กุญแจ คือผม ใครอยากจะเล่นแมปเนี่ยก็ลองเล่นได้เลยเนาะ ก็ตามไอดีเลย อ่ากุญแจยิง ยิงระวังตัวด้วยอ่ะ ศัตรูที่มันลอยมาจากประตู โอกาสเนี้ยสาม สองหนึ่งยัง คือยิงไป เลือดก็จะลดหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมีความสามารถการเดินช้าลงด้วยอ่ะเออ คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีศัตรูด้วยรู้จัง รอแล้วจะออกแล้วก็ไม่รู้เนาะ ยิงไป คือคือผมต้องรู้เอาไว้อะต้องจำเอาไว้นะที่ไม่จำไว้ไม่ได้เออ เมื่อศัต ถ้าศัตรูตายหมดแล้วก็ ก็ให้ไปต่อ ที่ศัตรูเนี่ยมันจะอยู่ในนั้นน่ะ คือไปที่สิ้นสุดเดี๋ยวก็จะบอกให้รู้แล้วค่ะว่าที่สิ้นสุดได้คือที่ไหน คือยังไงต้องพาคุก้ามาด้วยอะ เพราะผมไปคนเดียวไม่ไหวอ่ะ ว่าศัตรู มาฆ่าผมอ่ะกลัวศัตรูจริงๆนะเอาจริงๆ ถ้ายังมีศัตรูอยู่ถ้ามีเสียงแบบนี้ก็ยังมีศัตรูอยู่แต่ถ้าไม่มีเสียงคือไม่มีศัตรูละ ถ้าใครอยากจะมาเล่นเนี่ยก็ลองมาพิมพ์ไอไลน์ไอดีกับผมได้เลยเนาะ เกมผมค่อยใส่ใน ดีแล้วกัน เอาไว้ตอน คลิปนี้ผมจะต้องทำเป็นเวลา ยี่สิบ นาที ก็ค่อนข้างอย่างนั้นนะเออ แต่จริงเหมือนกันเนี่ยเฮ้ย ถ้ามันศัตรูเนี่ยมันจะมายิงใส่ผมนะที่มันแข็งแกร่งเกินไปผมก็จะสู้ได้เนี่ยโอกาสเดียวก็คือต้องทำกล่องเหมือนกับมีเรื่องแสนเอนชาร์ตเนี่ย เหมือนแกะสลักปูเนี่ย เออเอาจริงๆ กับสารเรา ไม่มีใครดีเนี่ย อย่าบีอยู่ตรงกลาง คือปืนนี้มาส่ง ผู้สร้างมาเนาะก็ลองพิมพ์ ไอ ดี ไปได้เลย พิมพ์ ไอ ดี มาที่ผมแล้ว ติดตามกับผมแล้วก็เพื่อนได้เลยเออคือเอาจริงๆนะเอาจริงๆผมคิดถึงเนี่ย ยิงไป ยิงไปจนกว่าจะโตจะบอด ดีเจอ ทำนะทำไปอย่างนี้ ก็คือ มันเพี้ยนไปแล้วอ่ะเออ โลกเพี้ยนไปละหรือโลกบูดเบี้ยวนี่เลย คือโลกบูดเบี้ยวอ่ะ เออมันเพี้ยนไปอย่างโลกบูดเบี้ยว อืม ผมว่าไงดีอะ น่าจะไม่เอาด้วยดีกว่าไป ถ้าทางว่ามันจะจบลงแล้ว อืม ไป ออกไป แล้วก็ ไปค่อยพาเพื่อนมาด้วยแล้วกัน เออ ก็คงอย่างนั้นอะ ใช่ป่ะ เสียงขอดัง ดังน้อย ไอดีของผมก็หนึ่งเจ็ด สามเก้าสี่แปดศูนย์สามสามเนาะ ซึ่งใครอยากมาติดตามก็ติดตามไว้ได้เลย ผู้สร้างแบบเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ไอดีหนึ่งศูนย์ศูนย์สองหนึ่งหนึ่งหกห้าสามไหนดูซิว่าเขาสร้างมาจริงๆหรือเปล่า เอาจริงๆนะ ผมพูดจริง เอาจริงๆนะ หรือว่าเขาได้สร้างไว้อะ ขึ้นมา จากจากงานสถาน อ่ะ ก็โอเคแค่นี้แหละ ก็ถ้าผู้ชมใครอยากเล่นเกมคลิปนี้แหละ เอ๊ะ คลิปนี้เนี่ย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้แต่ต้องเอ๊ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ